กราบสวัสดีค่ะพี่น้อง พบกับช่องน้องก้อยเรืองแสนนะคะพาพี่น้องมาซื้อรองเท้าแล้วก็สิมาซื้อไอ
เป็นหยังแน่
เสื้อพี่น้อง อัน
สบายดีเด้อพี่น้องตอนนี้เบ้าเป้ก็เป็นตากล้องให้พี่ก้อยเด้อจ้าพี่น้องพี่ก้อยเพิ่นให้พามาซื้อรองเท้ากับเสื้อผ้าจ้ะพี่น้อง เอา
นี่เนาะ
โอ้ยเนาะพี่สาวเขาสิเอาไปได้เด้อเนาะ
ชุดละเท่าไหร่คะ
ถ้าเป็นแบบยาวๆอย่างนั้นจะเป็นสามร้อยแปดสิบครับ
ถ้าสั้นๆล่ะคะ
ถ้าเป็นอย่างนี้จะเป็นสามห้าครับสองตัวนี้
นี่นะตัว
ถ้าอันนี้จะขายแยกครับอันนี้ใช่เป็นของ
อันนี้
ถ้าในหุ่นจะเป็นสามร้อยหกสิบ
ร้านเสื้อผ้าพี่น้อง
สองตัว
อ่าอันนี้จะเป็นสอง
ชุดที่ไปเล่นทะเลพี่น้องไปเล่นตามเกาะเล่นน้ำทะเลตามหาดทรายพี่น้อง เครื่องผู้ชายกับมีแต่ตัวงามๆผู้นั้นนี่นะ พี่ก้อยไม่ลองเข้ามาดูที่นี่ดู พี่โจงามเดี๋ยวจะบ่เอาสีทะเลเท่านั้น <laughs> งามเด้อ <laughs>
พี่น้อง ไปกินอันนั้น อันอาหารเพราะว่าร่างกายเราอยู่ต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะท้องเสียแหมก็เลยว่าเพลียแห้งๆ เกือบตายก็เลยคิดไปได้ว่ายังดีเหลือยาพาราอยู่เม็ดหนึ่งล้มปุ๊บล้มหาบขึ้นมา
แม่นบ่ ของน้องผับปะไว้อยู่แต่ในห้องที่บ้านพวก
สกัดดาวรุ่งดีดี
ดาวรุ่งอะไร
เอาตัดกำลังข่อยเนาะข่อยกำลังสิม่วนซื่นโฮแซวพาพี่พาน้องม่วนเล่นน้ำเล่นในอยู่ให้ดีมากคน โง่หัวก็สิบ่ขึ้นมือหัวก็สิบ่ขึ้นโอ้ย
สาเหตุ สาเหตุกินอะไร
ไม่รู้อาหาร ไปโทษเพิ่นก็บ่ได้ว่าเพิ่นเฮ็ดสะอาดบ่บ่สะอาดเพราะว่าเฮาร่างกายเฮาอยู่แต่ต่างประเทศเนาะพี่น้องบัดพอเฮามาเมืองไทยร่างกายเฮาสิอาจสิบ่รับกับอาหารที่เพิ่นปรุงสุกนะคะเฮาก็บ่ได้โทษเพิ่นโทษตัวเจ้าของนี่ล่ะเห็นอิหยังก็อยากพี่น้องเมื่อคืนนี่หอบเอาหอบเอา
แมน เออพี่ก้อยก็เห็นแล้วกางเกงที่ค่อยอยากนุ่งน่ะ
อันไหนคะ
นี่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 
ผู้ใดสิเอาเจ้าติ
ค่อยนี่ละของผู้ชายตัว
นี่นะของผู้ชายบ่
บ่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 เอามีอยู่ตัวนั้นนี่แหละสีขาวนะผมชอบ
นี่ เบอร์อะไรคะ
เบอร์เอ็ม
จะมีเบอร์เดียวไม่เป็น free size
free size ใช่ไหม
ใช่ครับ
ตัวเท่าไหร่คะ
อันนี้ร้อยแปดสิบครับ
ซื้อสองตัวเนาะ
หาดู หาเบิ้งกามันก้อนไหม เอาตัวไม่มีกาไม่นอนนะนะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีครับอันนี้ไม่มี
ครับ
คือเสียอยู่
คือคือบ่เอาตัวกาเนี่ยซับกันพี่ก้อย
เอาคนละตัวเนาะ
ฮะ
คนละตัวเอาไว้ใส่เล่น
บอ ครับ
เอาละเสือเด้
เอาหน่อยทำไมในไซส์ชุด
ชุดว่ายน้ำได้เรียบร้อยแล้วป้าเป้ชุดว่ายน้ำจะใส่กางเกงอยู่บ่เล่นน้ำ
เอาไหนของค่อยเดี๋ยวของผู้สายแบบไหน
นั่นไงสีขาวนั่นไง
ชุดว่ายน้ำได้
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เอาแค่นี้ละ
ใช่นะครับ
เท่าไหร่คะ
แล้วหรือยัง
เรียบร้อยค่ะ
ไหนได้
แล้วจะเปลี่ยนรองเท้าต่อ
โอ้
คือ
ได้รองเท้าใหม่ เข้ากับชุดเลยพี่ก้อย
จริงเหรอคะ
เข้ากับส่งเลยนะนะ โอ้เป๊ะเลย
เอานี้ไป
แล้วก็ใส่ถุงยางขอถุงยางใส่
เดี๋ยวสิคะ ไม่เป็นไรค่ะ
พอดีป่ะพี่ก้อย อะ
โอเคค่ะพี่น้องเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปเล่นน้ำว่าสิไปเที่ยวบ่อนไหนแน่โปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ
แม่นพี่น้องเลยไปออกไปเบื้องริมฐานพี่น้องหมดหลายหลายแต่ว่า
แล้วก็ขอใช้เสือแล้วก็เสือคอยเด้คอยใส่ยังสีสี
ฮะเออเป็นไหมซื้อเสื้อเป็นไหม
เสือเด้
ใช่ แบบว่าหนาวๆก็นี่เนี่ย
นี่มันบางไปเหรอ
บ่บ่ได้หวานแต่ว่ามันเขินไหม
ก่อนเสื้ออะไร
มันไม่สุภาพ หาเอาตัวไปว่ามันเต็มตัวนุ่งแบบเต็มตัวเนี่ย
ลุงเต็มตัวก็ห่อนเพราะนั่นแหละมาทะเล
<laughs> พี่สาวฉัน ทำไมพูดแบบนี้
เจ้าอัดคลิปอยู่สิ
แม่นครับ
โอ้ยหนอ
<laughs> เออนั่นแหละนั่นแหละสวยนั่นนะเอาเข้าอีกทางในนะพี่ก้อย แล้วก็ซ่องเจ้าเนาะเอ้ย
ก็เรามีมีแล้วนี่คะ
มีใส มีแต่ จะงงใส่ดิ
มีแล้ว
มีหรอบอก
ใช่ก็มันเป็นคอกลมไงคะสีนั้น
ได้สินุ่งแบบไหนมาเนี่ย
บ่หูกำลังเบิงอยู่แบบนั้นบ่ฮ้อนเด้อ
เดี๋ยวนั้นร้อนมากนะ
อืมมันฮ้อนนะ ผมมีเสื้อยืดอีกค่ะมีเสื้อยืดค่ะเสื้อยืดเสื้อยืด
เออแบบนั้นเหรอพี่ก้อย
มีตัวเล็กกว่านี้ไหมคะ
อันนี้จะ
เบอร์ เอ็ม บ่มีบ่
อันนี้จะมีแต่เบอร์ใหญ่ จะมีเป็น ใหญ่ที่จะจะมีแต่เบอร์ใหญ่ครับ
อันนี้มีเบอร์ เอ็ม
ไหนนะข้างในน่ะ
เอานี่เหรอ
บ่
บ่บ่เอาเลย
บ่งามคนงามมันงามตัวนี้ เอาอะไรนี่น่ะ คังคูไบเหรอเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะ
อินเดีย
กลัวแดด
<laughs> มาสร้างว่าแท้เนาะพี่น้องเอ้ยเพิ่นหาเสื้อบ่มีพี่
หาเสือบ่มีค่ะพี่น้อง
แม่นครับ
ก็เลยได้ไม่ได้ผ่าก็เลยขอต่อเพิ่นผืนละร้อยนะคะ
ไปไปไปนี่สิไปต่อพี่น้องเอ้ยไปต่อหน้าพี่
ตอนนี้ฟื้นฟื้นแน่แล้วเพราะว่าได้กินยาเม็ดหนึ่งเนาะค่ะเนาะ
เป็นไง
ท้องเสียเพราะว่ากะเฮากะย่านคิดคิดได้พี่น้องว่าโอ้ยตายถ้ามันเป็นอิหยังขึ้นมานี่สิไปหาหมอจังใดเนาะเพราะว่ามันก็บ่ได้มีร้านหมอคือสะดวกสบายเนาะเฮาก็บ่ได้รู้จัก
เป็นไง
จังซี่ล่ะก็เลยว่าโอ้ยมันดี มันมียาพาราติดตัวมานำอยู่เม็ดนึงค่ะแต่ว่าก็ไข้แน่ก็ดื่มน้ำหลายๆ
สถานนี่เนี่ยเป็นตลาดเกาะล้านเมืองพัทยาเนาะ
เกาะล้านค่ะ
มัน
ไม่ใช่เมืองพัทยาค่ะเกาะล้านนี่มันขึ้นอยู่กับชลบุรี จังหวัดชลบุรีหรือเปล่า
ชลบุรีเออแม่นครับ
ใช่ค่ะ
เห็นอยู่มันขึ้นในเซ็กอินไปปะไปเนี่ย
ใช่ค่ะ อ่ะพอกันพี่น้องไปต่อ
เบิ้งพี่น้อง ไปต่ออีพี่น้องเลยไปต่อหน้านะมาเด้อพี่น้องมาเที่ยวกันไหม <laughs> ไปเที่ยวกันไหม จะไปก็รีบไป เดี๋ยวพี่พาไปเที่ยวเด้อพี่น้อง
แต่เศร้ากับว่าพามาเนาะ
โอ้ยว่าพี่เลยเดี๋ยวน้องเป้จะพาไปพี่น้องเดี๋ยวป้าเป้พาพี่น้องไปเที่ยวเด้อพี่น้องตากแดดตากฝนไป
ก็ แม่เศร้ากับว่ามา
ทางเนี่ยพี่น้องเป็นวิวคุ้มค่ามากเลยเนี่ย
วิวภูเขาค่ะ
ภูเขาเนาะ
ค่ะ
เนี่ย บรรยากาศดีนะพี่ก้อย
บรรยากาศดีค่ะ
บรรยากาศดีมากเลย
ขับรถรอบเกาะ
ทางผู้ใบ
ไม่ได้ถามดูไบหรอกค่ะ ถึงทะเลเรียบร้อยแล้วค่ะ อีกฝั่งหนึ่งของที่เมื่อวานที่ไปนะคะ อีกฝั่งหนึ่ง ล็อกรถเรียบร้อย
เรียกเราครับ สบายดีพี่น้องอีกเทื่อเด้อจ้าพี่น้องตอนนี้ก็ฮอดแล้วจ้าพี่น้องเป็นบสถานที่ไม่แมันว่าพี่ก้อยไม่ใช่บอน
คนคนคนละโซน
เออคนละโซนกันเนาะ
ค่ะ
แสดงว่าเกาะล้านเนี่ยมีหลายซ่องหลายบอนไปเพิ่ง
รอบเกาะเลยภูเขาทั้งลูกใช่ค่ะ
รอบเกาะเลย โอ้เป็นตะม่วนแท้ทางด้านมือนี้มือสุดท้ายพาน้องทัวร์ถึงที่น้องครับเองรู้จักกันได้
แต่ว่าออกแต่เช้าก็ออกยามมื้อแลงกำลังพอดีเด้
เนาะ
เออถ้าออกเที่ยงๆเนี่ยคือตายอย่างเดียว
ตอน แม่นางมาแต่คือแต่ปาฏิหาริย์พี่น้องเอ้ยเพิ่งพ้นหลบหมาอีแล้ว
ไปเบิ่งทะเลพาพี่พาน้องลงไปเบิ่งทะเล เอามาเป้พาพี่พาน้องลงไปเบิ่งทะเล โซโซนนี้ก็งามเด้อค่ะพี่น้อง
โอ้พระเจ้าพายมาเนาะพี่ก้อย
ค่ะ
โอ้มีก่อนกินข้าวด้วยหิวข้าวเออ
มีค่ะ
เดี๋ยวพี่น้องสิมาอีกแล้ว
ไปค่ะไปหาบ่อนนั่งค่ะ
ไปหิวข้าวอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามื้อเช้านี่บ่เป้บ่มักกินอาหารแบบว่าประเภท ฝรั่งเราจะกินอาหารแบบบ้านๆตำ
ย่างค่ะ เบาเป้ก็จะเป็นแกล้งแต่พี่ก้อยคันยืนเว้าเพิ่นก็ยืนเว้าตั้งแต่อยู่ในแดด
นี่นี่นี่พี่ก้อยนี่ตรงตรงนี้ นี่แหละ
เอามุมนี้เลยเหรอ
มุมนี่แหละ
ไม่เอาริมทะเลเหรอคะ
ริมทะเลมีบ่
ก็นี่ไงที่เรานั่งเหมือนเมื่อวานนี้ ไปนั่งนี่ แต่อันนี้ก็ดีนะนั่งทานข้าว
หรือว่าพุ่นบ่พี่ก้อย นี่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 พี่ก้อย
เอา ค่ะ
ให้พี่ก้อยสั่งเมนูเลยจ้ะพี่น้อง
เอาน้ำอย่างนอ
ผมเอาน้ำเขียวนะ น้ำเขียวเหมือนเดิม อ่า น้ำเขียวมีบ่ล่ะ
มีครับ
เออน้ำเขียวเด้อ เมนูเยอะแยะจังเลย ลมพัดเย็นดีพี่น้องเอ้ย
เย็น
โอ้เปิดว่างขึ้นมันคือว่าแจ้งสว่างครับนะ อ้าสว่างตาใช่
เอาน้ำเขียว
ครับเอาน้ำเขียว น้ำเขียวแล้วก็กับข้าวนะ ตามแต่พี่ก้อยสั่งเลย
เอาน้ำเขียวแล้วก็กาแฟเย็นค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นเมนูเอากับข้าวด้วย
เอาผัดทะเล
เอา เอาข้าวผัดทะเลเหรอคะ
ครับ
ข้าวผัดหมึกข้าวผัดปูข้าวผัดปู เอาข้าวผัดปูค่ะ
ไปไหนครับ
นี่
ไปร้อยห้าสิบค่ะ
อ่าเมนู
ไซส์ เอส บอก
มีหลายประเภทป่ะพี่ก้อย
มีค่ะ เอาอะไรบ้าง
แล้วแต่พี่ก้อยจะสั่ง
ตอนนี้ค่ะกำลังสั่งอาหารอยู่จ้าพี่น้อง อ๋อมื้อนี้ก็สุดยอดค่ะฮ้อนอีหลี
มาเป็น
สั่งอาหารนะคะ มี ข้าวผัดแล้วก็ส้มตำ บ่าวเป้พี่น้องขาดบ่ได้เพิ่นว่า เอื้อย มีอั่น ข้าวเหนียวบ่ว่าซั่นสั่งแล้วเพิ่นว่าบ่มีข้าวเหนียวเพิ่นว่า
ก็เดียวบ่มีพี่น้องเลย
บ่มี
ตั้งแต่ตำมาละ
ตำกุ้งสดใช่ไหมคะ
ครับตำกุ้งสดครับ
แล้วก็ส้มตำ
ตำไทย
แต่เอาตำกุ้งสดกับตำไทย
ครับ
ส้มตำลำซิ่งเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ
ดิวดิวดิดิว
เอาพี่น้องกินข้าวนำกันจ้าพ้อกันคลิปหน้าเนาะบ่เป็นเนาะ
ครับ
คลิปนี้ฝากพี่ตอนน้องไว้ซ้ำนี้จ้าพ้อกันคลิปหน้า
ฝากพี่น้องไว้สามีเด้อจ้ะพี่น้อง
แล้วก็ขอบุญขอบคุณทุกกำลังแรงใจค่ะทุกหม่องทุกบอนที่ให้เป็นกำลังใจให้กับ
แม่นครับขอขอบคุณหลายๆเด้
ทางคุณน้องเป้เนาะค่ะเนาะกับทางเอื้อยก้อย
อ
ก็ถือว่าขอบคุณขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องคุณหยังบ่ทอบุญคุณเพิ่นว่าคุณหยังบ่ทอคุณข้าวคุณน้ำคุณพ่อคุณแม่แม่นบ่ว่าเป้
แม่นครับคุณพ่อคุณแม่เป็น อันใหญ่อำเลิศในเรื่องของของโลก
แมนผู้เพิ่นฝังใส่แห่แพใส่บือพื้อพออ้อมต้อมผักขี่ผู้เพิ่น
แม่นครับ
อันอีหยังก็
อิหยัง
<laughs> ใส่ <laughs> เว้ากันไปสั่นละพี่น้องเงี้ยเนี่ย
ยายากวนเราอ่ะยายายังก็โอ้ยเว้ากับผิดผิดตึกๆจังไดก่อนจะว่าจะว่าจังไดก่อนค่อยนะมาเป้เป็นคนอีหยังก่อน เป็นคนนะ
โอ้ย
เป็นคนขับอ่าขายค้ำบ่
<laughs> บอกเป้เป็นคนขายขำ
พี่ก้อยเป็นคนขายหมอลำ
<laughs> นานแล้วตะละอยากมีหมูกหยอดพอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง สวัสดีจ้า
บายดีบ๊ายบายเดี๋ยวติดตามทางช่องมาเป้ต่อไปด้วยพี่น้องที่ผมไปเล่น
ค่ะ